เวลาที่เรา บาดเจ็บกล้ามเนื้อขึ้นมา เราจะเลือกใช้ยาทาภายนอกเนี่ย เราจะเลือกตัวไหนดี ถ้ามันมีในกลุ่มของ ยาแก้ปวด อักเสบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ยาในกลุ่มที่เป็นสูตรร้อน ยาในกลุ่มที่เป็นสูตรเย็น อ่า มา ในคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังยาในสามกลุ่มนี้นะครับ ยาผสมตัวยา ยาสูตรร้อน และยาสูตรเย็น ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ เภสัชประจำบ้าน เพราะเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม ในหัวข้อวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับยาในสามกลุ่มนะครับ จะเป็นกลุ่มของการลดอาการอักเสบ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ยาในกลุ่มของสูตร ขอสูตรเย็นก่อน ยาสูตรเย็น แล้วก็ยาสูตรร้อน อ่า วันนี้จะมาเล่าให้ฟังสามอย่างว่า เวลาที่เราเกิดบาดเจ็บ เกิดอินเจอร์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราควรจะต้องดูแลตัวเองยังไงตอนไหนต้องทาร้อน ตอนไหนต้องทาเย็น หรือว่าเราจะสามารถใช้เป็นตัวยาพ่นแก้ปวดทันทีเลยได้ไหมอ่ะ เวลาที่เราจะเริ่มคุยเนี่ย เราจะเริ่มคุยจากคนก่อน คือถ้าเกิดคนเอาตีภาพเหมือนกับวิ่งออกวิ่งนะครับ แล้วกล้ามเนื้อมันกระตุกกรึบขึ้นมาปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น เวลาที่พอกล้ามเนื้อมันกระตุกเกร็งบิดกรึบมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นบริเวณที่มันเป็นข้อต่างๆ หรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณน่องต่างๆเนี่ย มันเกิดการฉีกขาด อักเสบ กระตุก แข็ง เป็นก้อน บิด อ่ะ อะไรก็แล้วแต่ครับ มันเกิดการเจ็บนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยคือการประคบเย็นและพ่นแก้ปวด อ่ะ ทำไมถึงต้องประคบเย็น เวลาที่พอมันเกิดบาดเจ็บกรึบขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือแถวนี้มันจะบวม เลือดมันจะไหลมามากขึ้นนะครับ มันก็จะเกิดการบวมตุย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 ขึ้นมา ถ้าเกิดเราปล่อยให้ความบวมตุยนี้ มันมากขึ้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 น แถวนี้มันก็จะบวมและกล้ามเนื้อมันจะขยาย มันจะค้าง ทำให้เส้นเอ็นเนี่ยมันเกิดการ movement มันเกิดการหย่อยข้างในได้ง่าย มันก็จะอักเสบนานค้างนานนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าโดนปึ๊กมาปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือพยายามหยุดอยู่อยู่นิ่งๆนะครับ อย่าขยับเยอะ อ่ะ ใช้สเปรย์เย็นพ่นนะครับ ก็ใช้ยาเป็นตัวสูตรเย็นนะครับ ในการฟรีซกล้ามเนื้อเอาไว้ไม่ให้มันบวมมากขึ้นนะครับ ลดอาการอักเสบที่มันกำลังบวมร้อนแดง พ่นลงไปเพื่อให้มันฟรีซให้มันเย็นๆก่อน แต่ไม่ถึงขนาดต้องเย็นเป็นน้ำแข็งนะ แล้วเราก็จะเริ่มใช้ตัวยาในกลุ่มของลดอาการอักเสบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ส่วนผสมของมันเนี่ยมันจะมีเป็นพวกไดโคฟีแนกผสมอยู่ เอลเมทาซินผสมอยู่เป็นอินโดเมทาซินผสมอยู่ หรือว่าจะเป็นตัวยาใดๆที่ผสมยาแก้อักเสบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเอาไว้ พอเราสเปรย์หรือพอเราทาลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะลดอาการอักเสบหรือ inflammation มันก็จะลดลงนะครับ ก่อนหน้านี้เราทายาเย็นเอาไว้แล้ว มันก็จะเกิดการ freeze ของกล้ามเนื้อ เกิดการไม่บวมมากขึ้นของหลอดเลือดที่มันกำลังขยายตัวนะครับ เพราะนั้นเวลาที่โดนตึบขึ้นมาอันแรกให้ใช้เป็นยาเย็น แล้วก็ใช้เป็นตัวยาแก้อักเสบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเอาไว้สองตัว พอเวลามันผ่านไปประมาณสักสามวันโดยประมาณนะครับ ให้เริ่มพิจารณาว่า เออ ไอ้ที่มันอักเสบอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่อักเสบบวมมากขึ้นละ เออ อาการดูทุเลาลงแล้ว แต่ว่ายังเกิดการตึงๆ ขัดๆ เหมือนพังผืดมันจับอยู่ อ่ะ ถ้าเกิดในกรณีแบบนี้เนี่ย เราสามารถใช้ยาในการสูตรร้อนนะครับยาสูตรร้อนจะมีหน้าที่ในการทำให้กล้ามเนื้อมันเกิดการคลายตัวนะครับ เกิดการ relax ของกล้ามเนื้อทำให้มี knot ต่างๆ หรือว่ากล้ามเนื้อที่มันขมวดเป็นปมเนี่ย เวลาที่พอมันเกิดการคลายกล้ามเนื้อหรือ relax กล้ามเนื้อเนี่ย ปมตรงเนี้ยมันก็จะคลายออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ พวกกรดต่างๆ กรดแลคติกอะไรที่มันค้างอยู่ในมวลกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็จะลดลงทำให้กล้ามเนื้อของเราเกิด flexible ได้มากขึ้นนี่คือหน้าที่ของตัวยาสูตรร้อนนะครับ ขออนุญาตสรุปแบบนี้ เวลาที่คนไข้เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาแบบฉับพลันนะครับ เลือกเลือกยาเย็นก่อนนะครับ ยาสูตรเย็นทาให้มันหยุดอยู่นิ่งๆ ไม่เกิดการบวมมากขึ้น สามารถใช้เป็นตัวยาทาแก้อักเสบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น กำชับลงไปได้เพื่อลดอาการ inflammation นะครับ หลังจากนั้นประมาณ สามถึงสี่ วัน สามารถเลือกใช้เป็นตัวยาสูตรร้อน เพื่อทำให้เกิดการคลายกล้ามเนื้อและจัดการไอ้พวกเกี่ยวกับพังผืดได้ ทีนี้ข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม คนไข้บางทีถามว่าแล้วต้องมัดไหมอ่า แล้วต้องดามไหม ต้องต้องเอาผ้าพันให้มันแน่นๆหรือเปล่า โดยทั่วไปเวลาที่แนะนำเนี่ย ผมจะประเมินดูก่อนว่ามันเป็น movement มันมันเป็นจังหวะที่มันเป็น joint ที่มันมีการขยับอยู่ตลอดไหม ถ้ามันมีการขยับอยู่ตลอดจริงๆ อาจจะต้องแนะนำว่าให้พันให้อยู่นิ่งๆ ให้มันหายก่อนประมาณสัก สามถึงสี่ วัน แล้วหลังจากนั้นค่อยเอาออก นั่นโอเค แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นช็อตกล้ามเนื้ออย่างกล้ามเนื้อน่อง ที่แบบบางทีมันไม่ได้มีอาการบวมอะไรมากมายนัก บางทีปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับ ก็แค่ทาเย็นแล้วก็ทายาลดอาการอักเสบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นจริงๆก็เพียงพอไม่ต้องรัดแน่น เพราะบางทีรัดแน่นเกินไปเนี่ยกลายเป็นว่าทำให้เลือดมันไม่ flow in เข้ามา แล้วบางที flow out ออกลำบากก็เกิดการเขาเรียกอะไร เป็นการไม่ทำให้การหมุนเวียนของเลือดมันสะดวกนะครับ ก็ไม่ได้ดี เอาไว้พันเฉพาะตำแหน่งที่เราจะต้องขยับตลอดเวลาและประเมินดูแล้วว่าแบบโอ้ถ้าทางรอบนี้จะโดนหนัก แล้วก็ถ้าขยับมากๆเนี่ยมาเดี๋ยวมันมีปัญหาในเรื่องของการที่มันทำให้มันหย่อยนานๆได้ก็ก็ควรจะต้องพันนะครับคำถามถัดมาคือ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าโดนไปแล้วเราทายาร้อนเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าจังหวะที่พอมันโดนตึ้มไปปุ๊บโอ้ที่บ้านไม่รู้มาทายาหมองทายาร้อนทันทีเลยเกิดอะไรขึ้น ตอนที่มันกำลังโดนเนี่ยกล้ามเนื้อมันกำลังอักเสบข้อมันกำลังมีปัญหาอยู่ครับ แล้วเลือดเนี่ยมันกำลังพยายามที่จะ flow in เข้ามามันกำลังจะไหลเข้ามาแนวนี้ถ้าเกิดเรายิ่งไปนวดทำให้มันเกิดการขยับแล้วบุบบับบุบบับบุบบับของบริเวณที่มันเกิดการเจ็บมันก็ยิ่งทำให้เกิดการช้ำได้มากขึ้นนะครับอีกกรณีหนึ่งคือมันจะทำให้หลอดเลือดมันขยายตัวร้อนนี่ร้อน ยาพอมันเข้าไปปุ๊บมันพยายามทำให้หลอดเลือดมันขยายตัวแถวนั้นนะมันก็จะเกิดการบวมได้มากขึ้นพอมันบวมแล้วมันบวมค้างไอ้นี่แหละคือปัญหา พอมันบวมค้างปุ๊บจังหวะที่กล้ามเนื้อผ่านไปสามวันอ่ะกล้ามเนื้อมันกำลังพยายามที่จะฟอร์มตัว back กลับเข้าไปเหมือนเดิมเนี่ยกลายเป็นว่าโอ้โหบวมซะขนาดนี้เวลามันจะฟอร์มตัวกลับเข้าไปมันก็จะหายได้ช้ากว่าเดิมนี่คือข้อเสีย ของการที่เราเอายาร้อนทาทันทีหลังจากที่มัน injure เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้ถูกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ ถ้าสงสัยหรือว่ามีคำถามใดๆสามารถ leave comment เอาไว้ผมก็จะพยายามเข้ามาตอบในทุกๆคำถามสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ